เออฝน ถ้าพี่หงเขารู้ว่าเรามีอะไรกันอ่ะเราต้องตายแน่ๆเลยอ่ะ
คุณก็ปอดแหกไปได้ ถ้าฉันไม่พูด คุณไม่พูด แล้วพี่หงเขาจะรู้ได้ไงล่ะ อย่าตีตนไปก่อนไข้เลยนะ ฮัลโหลค่ะที่รัก
ที่รักทำอะไรอยู่เหรอ
ฉันกำลังทำเล็บอยู่นะคะ
งั้นวันนี้ก็กลับแต่เช้าหน่อยนะ
ได้ค่ะ นี่ว่าถ้าทำเล็บเสร็จแล้วก็จะกลับเลย งั้นเดี๋ยวตอนเย็นเจอกันนะคะ ใครมาหาคุณอีกแล้วเนี่ย
เออ ใครมาก็ช่างมันก่อนเถอะเดี๋ยวคุณไปหาที่หลบก่อนนะ
นี่คุณจะบ้าหรือเปล่า บ้านเล็กแค่นี้คุณจะให้ฉันไปหลบที่ไหน
เออ เดี๋ยวคุณไปหลบหลังบ้านก่อนแล้วกัน ไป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 เร็ว
คุณเดี๋ยวเก็บของฉันด้วยนะ โอ๊ย คุณนี่สิ
เออ พี่หง พี่มาได้ไงครับเนี่ย
ไม่มีอะไรหรอก พี่ก็แค่แวะมาเที่ยวกับแกเฉยๆ แล้วที่บ้านมีคนอยู่หรือเปล่า ขอโทษด้วยนะ ที่พี่มาแบบกระทันหันนะ
อ๋อ ที่บ้านไม่มีใครหรอกครับ เดี๋ยวพี่เข้ามานั่งก่อนสิ
ช่วงนี้ แกมีอะไรหรือเปล่าที่ไม่พอใจพี่
เออ ไม่มีอะไรหรอกครับพี่ ทำไมพี่พูดแบบนี้ล่ะ ไม่ว่าจะเรื่องอะไรอ่ะ พี่ก็คอยช่วยเหลือผมทุกอย่าง ผมยังจะมีอะไรที่ไม่พอใจพี่อีกล่ะ
แกก็รู้ดี ที่พี่ช่วยเหลือแก พี่ไม่ได้หวังอะไรจากตัวแกเลยนะ ที่พี่ช่วยเหลือแก พี่คิดว่าเราเป็นพี่น้องกัน ไม่ว่าแกอยากได้อะไร พี่ก็ให้ได้ทั้งนั้นแหละ ไม่ว่าจะตำแหน่ง เงิน แม้กระทั่งเรื่องผู้หญิง แกว่าไหม
เออ พี่หงครับ พี่เชื่อใจผมได้เลยนะ ผมไม่มีวันทรยศพี่หรอก
นั่นน่ะสิ <laughs> ก็พี่เชื่อใจแกไง พี่เลยแวะมาที่หาแก ดูว่าแกยังขาดอะไรบ้าง ถ้าแกยังขาดอะไรอ่ะ บอกพี่ได้นะ พี่จะได้หาให้ กลางวันแสกๆทำไมต้องปิดผ้าม่านด้วยล่ะ แกก็ไม่ได้ทำอะไรผิดนี่ แกจะกลัวอะไร คนเราอะนะ จะทำอะไร ก็ควรที่จะเปิดเผย ไม่ควรทำตัว ลับๆล่อๆหลบๆซ่อนๆแบบนี้ ไหนว่าไหม
เออ เออคือ พอดีผมตื่นสายอ่ะเลยไม่ได้เปิดม่านอะไรเลย
พี่เข้าใจนะ ดอกไม่ได้เจอกันบนโต๊ะนี้ ก็ดูสวยดีนะ แต่น่าเสียดาย ที่ไม่สด และผ่านการเชยชมมาเยอะ มันก็เลยดูไม่เหมือนเดิม เอาล่ะ พี่ขอตัวกลับก่อนนะ
เออ งั้นเดี๋ยวผมไปส่งพี่นะ
ไม่ต้อง เดี๋ยวพี่กลับเอง กลับ
คุณ ทำไมพี่หงเขาพูดแบบนั้นน่ะ เขาพูดเหมือนกับว่า เขารู้ความจริงหมดแล้วว่าเราแอบคบกันน่ะ
ผมไม่รู้ ก็อยู่ๆพี่หงก็บุกมาในบ้านเลยอ่ะ
โอ้ยอะไรก็ไม่รู้ไม่รู้คนที่เซื่อบื้อจริงๆเลย
แต่ผมไม่ได้ซื้อเกินนะ คุณจะไปกับผมปะ
ไปค่ะ โอ๊ยโอ๊ยพี่หง
จัดการดิ ครับ
พี่หงหนูขอโทษ พี่หงพี่หงคะหนูขอโทษแกหลบไปเลยนะไอ้บ้าเนี่ยโอ๊ยโอ๊ย